เดี๋ยวก่อนเอามาถ่ายหน่อย อ่ะถ่าย
เฮ้ยมึงอย่าสร้างกระแสดิ
จุจุจุ
ผมกับจริง
เฮ้ยเงียบๆก่อน เอ้ยอยู่นิ่ง
โอ้ยลมมันลมมาเอาใหม่ดีกว่า มีปัญหาโทรศัพท์เนาะ
ๆที่อย่างเงี้ยแชะกันเต็ม
ไม่ถ่ายคู่กันใหม่เหรอ
อ่ะ สร้างกระแสเต็ง
รู้ตำแหน่งด้วยนะ
เอา
ทุกคนรัวเร็วเปิด
กล้องไหนอะ
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
บ้าเหรอ
ทำอะไรกันอ่ะ
มองหน่อยหนึ่งสอง
แต่แค่ความรักเขา
อ่า จะหนักขึ้นหัวโลกเยอะมากเลยทำไหวไหม
รูปประมาณแสนแปด
รูปล้านแปด
เมมเต็มแล้ว
คือนั่งก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วคือนั่งอยู่กันอยู่ตรงเนี้ยแล้วฉันก็เข้าไปไม่ได้ พี่บอลถ่ายรูปหนึ่ง ถ่ายหนึ่ง
โอ้ยไป
เขียนว่าอะไร